ทุกท่าน ล่าสุดเด็กๆมาซื้อน้ำมาจากการซื้อน้ำแข็งเรียบร้อยไปยัง
มีเงินจ้างไผเฮ็ดฟรีนะจ้า
ลาคือเอาเกือบใส่ไว้ในนั้น โอ้มันบ่ถนัดบ่
โอ้คน ครบหมดแหละ
โอ้
ไปเอาให้ตาน้ำแข็งละลายหมดเลยหัน
เอาวันนี้นะท่านคุณตาก็อยู่บ้านนะเดี๋ยว ขอจัก 2-3 ก้อนเนี่ย
ครับก่อนสวัสดีครับแล้วเจอเพิ่นก็สวัสดีครับตาโลด
เอาสวัสดีครับแล้ว ครับ โอ้จักรยานคุณตานี่เบาะคือจะเป็นแนวนี้เนาะบัดนี้ อ๋อ
เออเพิ่นก็ยังไปซื้อน้ำแข็งคนแล้ว
โอ้ได้ขนมมาถุงหนึ่งมดแล้วบอกขนมมาดามซื้อให้นะ
หมดแล้วเนาะครับเนาะ
มดแล้วโอ้ เอาอันนี้ขนม เอาขนม แบ่งเอื้อยกินน้ำเด้อ แบ่งเอื้อยน้ำเด้อ น้ำแข็งผมขอจาก2-3ก้อนหน่อยเด้อ จะเทใส่กระติกบ่โอเคเทรถ เดี๋ยวผมชีใส่นี่ดอก
เจ้าก็ไปจกเอาก่อนได้ตาเพิ่นสิเทน้ำใส่
ผมมีกระติกส่วนโตด้วยผมนะ นี่เด็กๆก็มาแล้วนะท่าน มาดามไม่มาครับ เอาบัดที่นี่ เราจะมาให้ทุกคนนั่งพร้อมๆหน้ากัน
ตาไปไหนล่ะตามานั่งนี่ตา
มานั่งพร้อมๆกัน
กินในนั่งขนม
มาเรียนเชิญทุกท่าน
มานั่งน้ำกัน
มานั่งแล้วลูก
มานั่งเฮียงน้ำกันไว้
มานั่งด้วยกันแล้ว นั่งข้างๆนั่นก็ได้ลูกนะ
รับมากค่ะ
มา มานั่งพร้อมๆกัน
ตามานั่งข้างครัวหนูก็ได้ตา
นั่งน้ำพูนไปนั่ง
เอาอันนี้คือครอบครัวนี้ทั้งหมดนะทุกท่านนะที่อยู่ด้วยกันนะครับ ก็ถือว่าเอาสวัสดีก่อนนะเอาสวัสดีครับผม นะครับก็หลังจากที่ผมได้มาดูนะครับชีวิตของครอบครัว นะถือผมเอิ้นเป็นอันครอบครัวสามพี่น้องแล้วกัน
เด็กน้อยสามคนเด้
นะครับเด็กน้อยสามคนนี่เนาะเป็นพี่น้องกันก็เลยเป็นบ้านสามพี่น้องไปบ้านยายไลกันรู้สึกว่ามันคัดบ่คักจังใดก็เลยว่าเอาเป็นบ้านสามพี่น้อง
บ้านสามพี่น้องดีกว่า
บ้านสามพี่น้อง นะครับหลังจากที่ได้ดูเรื่องราวนะครับได้มา สัมผัสนะครับก็มีผู้ใหญ่ใจดี นะครับ นะมีผู้ใหญ่ใจดีนะครับ อาม่านะครับพร้อมครอบครัวนะ ได้ ร่วมสมทบในการสร้างบ้านหลังนี้นะครับ ท่านให้มาตั้งแต่เมื่อวันก่อนแล้วล่ะนะครับ แล้วก็ท่านเห็นว่าครอบครัวนี้ เงินบ่มีพี่น้องเอ้ยนะครับบ่ค่อยมีเงินท่านก็เลยอยากให้ผมเนี่ยเอาเงินนะฮะมามอบให้เอาไว้ใช้จ่ายในครอบครัว นะครับ เอา20 บาท โอ้ยิ้มเลย
สบายก็เอาละครับเนาะ
เอาอยู่บ่20 บาท เอาอยู่เนาะ
ครับ
เอาไว้ใช้จ่ายในครอบครัวเอาไปให้ยายพอไหม พอยัง พออยู่บ่ เอาอีกเอา สอง เอาสาม สี่ ห้า 1,000 บาท รวมแล้ว 1,000 บาทยังไม่หมดนี่มาอีก
ครับ
เอ๊เป็น 2,000 บาทวันนี้ เอาจากอาม่าพร้อมครอบครัว ดีใจบ่ยาย
ครับ
มีเงินใส่แล้วได้วันนี้ เอา
เอาเจ้าน้ำตาตกยังไง
มื้อเช้าขึ้นอีหยังล่ะ
จะเกิดยังดีใจแห้งเลยโอ้ยกินข้าวแล้ว
ดี
กินข้าวก็จะว่าอยากเล่า
อันดีใจเรื่องหยัง
ดีใจได้กินข้าวได้อันคนว่าเฮ็ดเฮียนให้ลูกให้หลานนอนตาหลับเลยโอ้ยน้ำตาตก
อ๋อ ดีใจที่มาทำบ้านให้
โอ้ยน้ำตาตกไปเพื่อมือเลยได้
อ๋อ เอาบัดนี้ก็สิมีแต่ความสุขแหละอวยพรให้กับ อาม่าพร้อมครอบครัวมึงดูเพิ่นอวยพรให้เพิ่นจากบาทมึงดูเอา
โอ้ยอันให้อยู่ดีมีแห้งให้มีแต่
อยู่ดีมีแห้งเด้ออย่าให้เจ็บให้ไข้เด้อให้ลูกให้หลาน
มีความสุขความเจริญให้อัน มันมืออันนั้นเด้อ
ความเจ็บจะได้ความไข่จะมีเนาะ
เออ บ่มีแล้วให้มีแต่ลาภแต่โชคแต่ลาภแหละ
เอาสาธุเนาะ
สาธุ
ขอบคุณนะ อาม่าพร้อมครอบครัวนะท่าน นะครับอาม่ากับ พร้อมครอบครัวเนี่ยจริงๆท่านก็คือท่านเดียวกันกับอันเจปุร้านเครื่องสำอางมาเฮงที่สำเพ็งนั่นแหละทุกท่านนะครับท่านเปิดร้าน นะครับอยู่ที่กรุงเทพนะครับเป็นเจ้าของร้านใหญ่
ครับ ครับให้เราอยู่ดีให้เรามีความสุขความเจริญ
ครับผม ก็อนุโมทนาสาธุครับผม
เจริญเจริญเนี่ย ที่มาอนุเคราะห์ให้
เอา เมื่อวานเนี่ยอาม่าพร้อมครอบครัวก็ มอบเงินให้ไปเติมน้ำมันด้วยแล้วก็มอบเงินให้ทีมงานเมื่อวานเนี่ยผมไม่ได้มาเพราะว่าเขาส่งเหล็กมาให้ ผู้ใหญ่ใจดีส่งเหล็กมาให้
คือพ่ออ้วนตัวมาก
เขาส่งเหล็กมาให้ก็เลยเอาเหล็กลงเอาไว้ที่บ้าน
โอ้คือฮอดเว้าอยู่พ่ออ้วนบ่มาบ่พ่ออ้วนบ่มาบ่แม่เฮาบ่มาบ่มา
ก็เลยบ่ทันได้มาเมื่อวานนี่
ตัวง่ายเด้อ
โอ้บ่ได้มากก็คือคิดฮอดเลยวันนี้ แต่ว่าห้ามดื้อนะเข้าใจไหม ถ้าลุงมาเนี่ยห้ามดื้อเด็ดขาดนะ ทุกครั้งที่เว้ากับลุงนี่ต้องมีครับ
ครับนะ
เด้อ
ครับ
เออดีมากไม่งั้นลุงไม่ทำบ้านให้นะ
พ่อแล้วเอาไว้ให้เป็นซื้อดอก
เอ อ
หัวอาหาร
เอาเดี๋ยวมาดามก็มาดามนะ เอาเก็บไว้ใส่ใจเด้อยายเด้อเก็บไว้ใส่ใจ
ให้เล็กหน่อยโรงเรียน
เออ เก็บไว้ใส่ใจใส่ที่มันจำเป็นนั่นละ
ที่ยังให้เล็กหน่อยลูกหลานโรงเรียน
บ่แม่นได้ให้มื้อนี้มื้ออื่นหมดแล้วเด้
พ่อเขาโรงเรียนละ
เออให้มันอยู่ดนเนี่ยได้
อะไรเป้า
โดนแล้วเขาก็มีแล้วเนาะยาย
เออ
อ้าว
เนาะ
ตอนนี้เนี่ย
เขาก็ซื้อให้แล้ว
ครอบครัวของสามพี่น้องเนี่ยข้าวสารเนี่ยคือมีแล้วเนาะคือสิกินได้ดนอยู่ดอกดนเติบอยู่เกินมั้งเดือนเนาะ น่าสิเกินเดือนอยู่เนาะ
เรียน
เออเดือนกว่าๆหรืออาจสิ2 เดือนก็บ่จักแหละเพราะว่ามันทั้งหมดมัน80 โลเด้80 โลที่ซื้อให้นะ เออ
ขอบคุณมากที่
พอ
ผู้ใหญ่ใจดีซื้อ
เออแม่นก็กินน้ำกันกินให้อิ่มอย่าจงได้บัดนี้ได้กินให้ครบ3 มื้อหาแต่กับข้าวบัดนี้กับข้าวเอาอยากซื้อกินตลาดก็ซื้อคันบ่ซื้อก็หาปูหาปลานำหมู่นี่กินละเมื่อเช้านี่กินข้าวกับหยัง
น้ำข้าวปุ้น
น้ำข้าวปุ้น
เพิ่นเอามาให้
อ๋อแม่ใหญ่เพิ่นเอามาให้น้ำข้าวปุ้น เออกินกับน้ำข้าวปุ้น
เนื้อมันขึ้นแล้วก็
เจ้าได้เฮ็ดนะ
เอาโอเคเป็นข่าวดีนะครับผมก็รีบมอบเงินให้เนาะพี่น้องเอ้ยเพื่อเพิ่นอยากมีอันแนวใส่ใจอันนี้เงินนี่บ่เกี่ยวกับการสร้างเฮือนเด้อเกี่ยวกับการสร้างบ้านเนี่ย ผมจะเป็นคน
ดีใจว่าตัว
เออ
โรงเรียนอื่นเอาอยู่ได้นั่ง
โอ้ตอนแรกในคิดอยู่ว่าเด็กน้อยไปโรงเรียนมื้ออื่นสิเอาไปไสติเพราะ ว่าเขาหยุดยาวเด็กน้อยนี่เพิ่งสิไปโรงเรียนมื้ออื่นนี่เนาะ สิไปโรงเรียนมื้ออื่นนี่ห้ามขาดเด้อเข้าใจอยู่บ่
เรียนนะ
ห้าม
เจอลุง
ห้ามทำท่าแกล้งป่วยได้บ่แม่นมื้อนี้โอ้ยยายหนูบ่สบายหนูบ่อยากไปโรงเรียนเหรอเพราะบัดอยู่นี่ละเล่นน้ำโป่งๆอยู่บ่ได้ได ห้ามขาดนะตอนเย็นก็มาเจอลุง เออ เพราะว่ามันเคยมีเด็กน้อยเฮาไปเฮ็ดเฮือนให้เขาแบบนี้แล้วเขามีเฮือนมีเด็กน้อยขาดแต่โรงเรียนบัดนี้ เออ เออดีดีดีห้ามขาดโรงเรียนนะ
ครับ
เออถ้าอยากเจอลุงก็เสาร์อาทิตย์ลุงก็ได้เจอทั้งวัน เออตอนเช้านี่อาจสิบ่เจอกันเฮาอาจสิได้เจอกันแต่ตอนแลงเพราะตอนเช้าเขาสิไปโรงเรียนก่อนค่อยสิมาก็ประมาณ9 โมงกว่าแหละ เออ เอาโอเคซ้ำนี่เนาะ ครับผมสวัสดีครับ
หรือเอาไว้ให้เจ้า